ถ่ายไม้ให้หนูหน่อย
ครับผมเตรียมหน้ากากเพื่อที่จะ บริการกับ คุณลูกค้าทั่วไปหรือประชาชนที่เดินผ่านนะครับ ละสองชิ้นครับ อันนี้ก็เตรียมได้สักพักแล้วครับเนี่ยอยู่เนี่ย เราก็จะแพ็คแพ็คเตรียมไว้ในขณะที่ ว่างเว้นจากลูกค้านะครับช่วงนี้ก็เขาจะ work from home กันครับคนก็ไม่ค่อยมีมันก็เป็นโอกาสดีครับที่เราได้มีเวลา มานั่งเตรียม เตรียมหน้ากากไว้กับบริการกับลูกค้าทั่วไปนะครับ ถุงละสองชิ้นครับ จะได้คนละสองชิ้นคราวนี้
เอาถ่ายไม้ให้หนูหน่อย
อันนี้เป็นต้นต้นปันสุกนะครับตัวนี้เราจะไว้ซื้อขนมซื้อมาม่าหรือของกินอะไรต่างๆนะครับ เอาไปใส่ตู้ปันสุกครับผมไว้แบ่งให้กับประชาชนที่สัญจรไปมานะครับด้านนู้นนะครับตู้ปันสุกตรงที่ผมนั่งทำของเมื่อกี้นี่แหละครับ ก็มาทางนี้ โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับ